สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับผม คลิปนี้ลูกค้านะครับผมทุกคนนะก็ เป็นคลิปสำหรับ อุปกรณ์ต่อไก่นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับผม นะครับเป็นอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับผมนะก็จะเป็น ไก่ปลอมนะครับไก่ยาง ทำด้วยยางนะครับผม นะเป็นไก่ป่านะครับผมสำหรับใช้เป็น ตัวล่อนะครับเป็นตัวล่อนะใช้ต่อไก่ จริงนะครับผมนะฮะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ ดักไก่พวก บ่วงนะครับบ่วง นะบ่วงเดี่ยวแล้วก็บ่วงผีเสื้อนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะพวกลำโพงเสียงนะครับสำหรับ ใช้กับไก่ต่อตัวนี้นะครับผมนะใครที่ ไม่มีไก่ต่อนะครับผม นะก็ใช้ไก่ต่อปลอมได้นะครับผมใครที่อยากลองใช้นะครับผม นะตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับผมนะตัวนี้เลี้ยงง่ายเลยนะครับผม นะ โอเคนะครับผมมาดูตัวบ่วงนะครับสำหรับตัวบ่วงไก่ นะครับสำหรับตัวบ่วงไก่ก็จะเป็นบ่วง ชุด31หลักนะครับคุณลูกค้า นะจะเป็นบ่วงชุด31หลัก นะครับ งานหลักเป็นหลักเหล็กนะครับผมงานหลักเป็นหลักเหล็ก ขาวนะครับผม นะเป็นงานเหล็กขาวนะครับคุณลูกค้า เป็นงานเหล็กขาวความกว้างของบ่วงตัวนี้5นิ้ว นะครับผมความกว้างของบ่วงของไก่นะฮะ5นิ้ว นะครับผม แล้วก็ความยาวของหลักอยู่ที่7นิ้วนะครับผมงานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียว นะเป็นงานผลักแบบเกลียวนะสวยๆ นะครับผม N เบอร์70นะก็จะมีสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดำนะครับจะมีสีใบไม้แห้งแล้วก็สีดำ นะครับคุณลูกค้านะ แล้วก็ ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว S ทองเหลือง นะห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว S ทองเหลืองนะครับ นะแล้วก็จุดเด่นของที่ร้านก็คือจะมีตัวล็อกทุกบ่วงนะครับจะมีตัวล็อกทุกบ่วงนะครับแล้วก็ต่อด้วยสาย PE ต่อด้วยสาย PE นะครับสาย PE ตัวนี้นะฮะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง42กิโลเลยนะครับผมเป็นของ 0.5 mm นะครับผม นะก็ผอมลังเก็บสวยๆนะครับ ผอมลังเก็บสวยๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีถ้าเป็นของเดียวก็จะมี15หลักแล้วก็จะมี31หลักนะครับจะมี2ขนาดไซส์นะครับผมก็ ของ15หลักก็ราคาจะเบากว่านะครับผม นะโอเคแล้วก็เรามาดูชุดต่อไปนะครับผมจะเป็น บ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อนะครับผมก็จะเป็นบ่วง หรือบ่วงคู่นะครับผมนะ บ่วงผีเสื้อหรือบ่วงคู่นะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดของ21หลักแล้วก็จะมีของชุด15หลักนะครับผมชุดเล็กก็จะชุด15หลักแล้วก็ชุดใหญ่ก็ชุด21หลักนะที่สต็อกไว้ที่ร้านนะของมีพร้อมส่งนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมเอ็นก็จะเป็นเอ็นเบอร์80นะสำหรับของผีเสื้อนะจะใหญ่กว่า ของเดี่ยว10เบอร์นะครับผมก็เบอร์ตัวนี้ก็70นะถ้าเป็นของผีเสื้อก็80นะเดี่ยว70ผีเสื้อ80นะครับผม งาน เป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับมีตัวล็อกพร้อมเหมือนกัน นะแล้วก็ หลักก็7นิ้วนะครับผมนะห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัว S ทองเหลืองเหมือนกันนะครับผม ก็เรียบร้อยนะสำหรับบ่วงผีเสื้อนะครับผมก็จะมีพวกกระเป๋าไก่ทุกอย่างนะจะมีพวกกระเป๋าไก่นะ ก็ นะใครที่ยังไม่มีกระเป๋าไก่ต่อนะก็จะมีกระเป๋าไก่ลายทหารนะครับผมแล้วก็ จะมี เชือกผูกขานะครับเชือกผูกขาไก่ นะครับผมก็จะเป็นเชือกผูกขา สีน้ำตาลนะครับสีใบไม้แห้ง ขายๆนะครับผม สีกากีนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ ต่อไปมาดูเป็นตอด นะเป็นตอดตัวเมีย นะเป็นตอดไก่ตัวเมียนะครับผมก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเป่าให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียง ของตอดไก่ตัวเมียนะครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับตอดไก่ตัวเมีย นะครับก็จะมีพวกชุดลำโพงเสียงก็ นะสอบถามกันได้จะถ้าอยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมให้ติดต่อมา ทางเบอร์ติดต่อผมใต้คลิปนะครับคุณลูกค้าเบอร์ติดต่อผมจะทิ้งใต้คลิปแล้วก็วิธีการชำระเงินลูกค้าสามารถจ่ายหน้าบ้านได้นะครับผมไม่ต้องโอน จ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้ารับของแล้วก็จ่ายนะครับผม นะใครที่ไม่สะดวกในการโอนนะฮะ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับก็ฝากกดติดตามให้เยอะๆนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ๆนะถ้ามีอุปกรณ์ที่ดักอะไรก็ผมจะลงให้ลูกค้าได้ชมกันให้ลูกค้าได้ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งได้ นะของมีพร้อมส่งนะครับ คลิปนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับผมนะครับสวัสดีครับ